สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะป้าแมวก็พามาดู F ไอ ชื่ออะไรนะป้าเขียวอ่าดารานพรัตน์นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้หน้าเต็มมาเลยสวยไหมคะ เอฟ ซี จาก ไม่ด่างเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ด่างเนาะนี่นะ ขอบใบเขาก็นี่นะคะ ก้านเขาเขียวแบบนี้นะ พอหลอดใหม่มาเขาก็ออกเป็นก้านดำนะคะ อันนี้อันนี้คือหลอดใหม่เนี่ยก้านนี่นะคะนี่ แต่ของป้าแมวมันจะออกเขียวกระจายเหลืองกระจายทั้งใบเลยนะ แล้วแต่แล้วแต่หน้าของเขานะ เอฟ ซี แล้วแต่หน้าแต่ที่ เอฟ ซี ไปคือสายลุ้นนะคะ คือสายลุ้นเนาะจาก เอฟ ซี จากซื้อจากป้าแมวไปแบบนี้ป้าเขียวไปแบบนี้ก็ไปลุ้นเอานะคะ ไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่นะคะ เอฟ ซี เปลี่ยนดินเขาใหม่เนาะเขาสร้างหัวไปแล้วนะคะนี่นะคะ ไปเปลี่ยนดินใหม่นะจ๊ะเนี่ยป้าเขียวเหลือกระถางเดียวนะคะนี่ป้าเขียว จากป้าเขียวเลี้ยงมาจากเหลือจากส่งให้ เอฟ ซี คืออันนี้ป้าเขียวทำหลุดมือเนาะทำหลุดมือแล้วมันเหลืออยู่สามใบเลี้ยงมาต้นน้อยๆต้นนี้หลอดใหม่ออกมานี่นะคะ ปลายเขียวออกมาแบบนี้แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะปลายเขียวแบบนี้เลยนะเขาก็จะแผงออกไปเรื่อยๆนะคะทิพวารีนะคะ เอฟ ซี นะ หรือท่านใดอยากได้ก็โทรถามป้าเขียวนะต้นนี้ก็ขอป้าเขียวร้อยหนึ่งนะต้นนี้นะแต่ต้นนี้ป้าเขียวไม่ขายแล้วนะคะ ต้นนี้ไม่ขายแล้วเนาะนี่มันสวยนะคะ เอฟ ซี ดารานพรัตน์เขาจะแผงออกไปหลายหน้าบางบางต้นก็หน้าดำ ดำออกสวยมากนะคะ เอฟ ซี ถ้าท่านใดซื้อป้าแมวไปรุ่นก่อนๆนู้นนะส่ง ให้ป้าแมวดูบ้างนะคะ อันนี้ก็เหลือต้นเดียวนะคะ เอฟ ซี ดารานพรัตน์นะคะ นี่นะ ดารานพรัตน์ซึ่งเราเอาไปลุ้นกัน เอาไปลุ้นความด่างความสวยของเขานะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะป้าเขียวขายหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้นะคะ บัวหิมะนะคะ บัวหิมะเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้ะ นะคะ ค่ะ ลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ เอฟ ซี เป็นลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ บางต้นก็มีกาบลักษณะนี้นะนี่นะมันจะมันลูกไม้เขาจะเล่นนี่นะคะ เอฟ ซี นี่ เห็นใบลายๆอู้ป้าแมวใบลายๆอย่างนี้ฉันไม่อยากได้เลย ลองซื้อไปดูนะคะ สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ นี่นะนี่นะคะ เป็นกาบ แล้วกาบสวยด้วยนะคะ นี่นะกาบออกด่างนะคะกาบด่างจ้ะ แล้วเขียวขายยังไงจ๊ะ สามต้นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นนี้ก็มีกาบนะคะ นี่นะนี่นะคะ เอฟ ซี สามต้นหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นะคะ โทรหาป้าเขียวนะคะ ค่าจัดส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ มีโอนและปลายทางค่ะ ค่ะป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าเขียวก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่จ้ะเบอร์ป้าเขียวนะคะ ค่ะโทร add ไลน์หาป้าเขียวได้เลยจ้ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ต้นนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองในกระถางเนี้ยมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ ค่ะแล้วมาต้นนี้จะเป็นลูกไม้ทรงใบพัดนะคะ เอฟ ซี ทรงใบพัดนะ กระดูกใบสีเข้มชัดเจนนะคะ กระถางเท่าไหร่ป้าเขียว เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทเนาะ อันนี้ก็เป็นบอนใบใบหอกนะคะเป็นบอนใบหอกเนี่ยนะคะสวยๆเลยมีทั้งหมดอยู่สามกระถางนะคะ เอฟ ซี มีทั้งหมดอยู่สามกระถางนะคะแต่กระถางนี้ป้าเขียวบอกขอหนึ่งร้อยบาทนะคะเพราะทำไมต้องขอหนึ่งร้อยบาทได้ไปเกือบสามต้นนะคะลูกก็เกิดมาแล้วเนาะเนี่ยนะ
ถึงใบหอกไป
ใบไผ่นะคะอันนี้อันนี้คือเอาไปทำจำนวนได้แล้วนะคะนี่นะ นี่นะคะ
ใบหอกใบไผ่
กระถางนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะ แล้วมาด้านนี้ก็สองต้น สองต้นนี้เก้าสิบบาทจ้ะนี่นะคะ มีสองกระถางนะคะกระถางละเก้าสิบบาทสองกระถางค่ะ มาด้านนี้นะคะอันนี้เป็น อ่าเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ของราหูอมจันทร์นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะเป็นลูกไม้ของราหูอมจันทร์นะคะดูสิใบเขากัดมาอย่างเงี้ยดูหลอดใหม่สิคะนี่มาแบบนี้เลยนะคะกระถางนี้ป้าเขียวขอหนึ่งร้อยบาทค่ะแต่เวลาโตไปเขาจะจะสวยมากกว่านี้นะคะ เอฟ ซี ไม่ได้อยู่แค่นี้นะลูกไม้นะเป็นลูกไม้นะคะ
อืมเปลี่ยนไปเรื่อยที่แรกใบ
อันนี้ได้ไปได้สองต้นนะคะไม่ใช่ต้นเดียวนะได้สองต้นเนี่ยใบ
สองสายพันธุ์สองสายพันธุ์นะ
ไผ่พันธุ์เดียวกันพี่
เนี่ยดูดิ
อืม
คนละสาย
แต่เดี๋ยวเขาจะกัดเหมือนกันนะพี่เห็นไหม
เออ
จ้ะ
แต่โทนโทนเดียวกัน
อืมนี่นะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้ค่ะด้านนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยนี่นะคะเป็นฟอร์มกอค่ะฟอร์มกอเท่าไหร่ป้าเขียวฟอร์มกอนี้
ร้อย
หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่นะคะ
ใบ
ต้นต้นนี้เอาเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วเลยเนี่ยป้าเขียวยิ่งสวยมากเลยอันนี้มันด่างเนาะ สองต้นนะคะเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ด
เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทเอามานี้อันนี้เป็นลูกไม้แก้วมังกรนะคะเจ็ดสิบบาทเนาะโอ้โหอันนี้ทรงใบกลมค่ะ ทรงใบกลมนะคะมีสองต้นนะคะ เอฟ ซี เอาไปทำจำนวนได้แล้วเนาะนี่นะกระดูกใบสวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้ มันมีสองต้นทุกกระถางนะคะ เอฟ ซี ถือว่าได้คุ้มอะค่ะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะต้นละสามสิบห้าบาทเองจ้ะ อันนี้ชื่ออะไรจ๊ะป้าเขียว
สุชาดา
สุชาดาเนาะกระถางเท่าไหร่เอ่ย
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทนะ มีกระถางละต้นจะกัดสีสวยมากเอาไปทำแม่พันธุ์ได้เลยเนาะอันนี้อะไรเนี่ยชื่ออะไร
บอนนาญี่ปุ่น
บอนนาญี่ปุ่นกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบบาท
กระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะมีอยู่สามกระถางนะคะนาลีบูรพา
เจ็ดสิบบาท
เท่าไหร่เจ็ดสิบบาทค่ะ ค่ะด้านนี้เป็นกวนอิมค่ะ เอฟ ซี กวนอิมนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะในกระถางมีสองต้นค่ะเอาไปถึง เอฟ ซี ก็ไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะนี่อยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วจ้ะ
ไซส์ใหญ่แล้ว
นี่นะคะมีสามกระถางค่ะกระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ เพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านได้ไปทั้งหมดสามต้นเข้าสี่ต้นเลยนะ
ฟอร์มกอเกือบสีแล้วร้อยเดียวค่ะ
หนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะมีสองกระถางนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะณเมืองนนท์ไปห้าสิบบาทนะจ๊ะ เอฟ ซี เลี้ยงไปเลี้ยงไปเรื่อยๆนะเมืองนนท์นะเวลาตอนโตเนี่ยเขาจะ ด่างนะคะด่างป้ายเนาะนี่นะคะ นี่ ห้าสิบบาทจ้ะหงเหินก็ห้าสิบบาทนะจ๊ะทศกัณฐ์ห้าสิบบาทจ้ะกัดสีมาแล้วนะทศกัณฐ์จ้ะ ห้าสิบบาทจ้ะ
เสร็จแล้ว
เทพสายลุงก็เอาไปห้าสิบบาทนะคะเทพสายลุงห้าสิบบาทจ้ะ โอ้โหวันนี้มีราคาห้าสิบบาทสวยมากเลยนะคะบอนป้าเขียวอะ สบายนางฟ้าค่ะเวลาโตขึ้นไปใบเขาจะแดงแล้วก็ใบก็จะเรียวยาวนะคะกระถางละห้าสิบบาทจ้ะมีอยู่สี่กระถางจ้ะ ต้นนี้เป็นจอมทัพค่ะ ห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้ตาละแม่เลยนะป้าเขียวตาละแม่จันทาเนาะ
อ่าแต่ละมัน
ตาละแม่จันทาก็ห้าสิบบาทนะจ๊ะมีสองกระถางจ้ะ ดาวเพียงดินห้าสิบบาทจ้ะ ดาวเพียงดินห้าสิบบาทเนี่ยเป็นฟอร์มกอนะคะนี่ เอฟ ซี เป็นแบบนี้เลยนะไม่ใช่ให้มีต้นเดียวนะนี่นะคะป้าแมวยกให้ดูนะ เอฟ ซี ไปเปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วได้เลยนะคะเวลากัดสีมันสวยมาก
อันนี้มัน อันนั้นมันปนอยู่กับไอ้นั่นน่ะ
อ๋อปนอยู่กับไก่เนาะมีไก่ไปด้วยนะคะ
เออ
ต้นนี้ชื่อนำโชคไหมเนี่ยป้าเขียว
เออนำโชค
นำโชคก็เอาไปห้าสิบบาทนะจ๊ะพริกเกลือห้าสิบบาท อันนี้ล่ะ
อะไรอ่ะอ่า
เลือดมงคลหรืออะไรจำไม่ได้อะไรมิ่งมงคลเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มิ่งมงคล
มิ่งมงคลห้าสิบบาท เสือพานห้าสิบบาท รวยล้นฟ้าอันนี้เป็นของจีนเนาะเนี่ยเนาะ
อ่ารวยจี
รวยล้นฟ้าจีนนะคะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ
อ่าห้าสิบบาท
ด้านนี้เป็นไก่สุพรรณนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะนี่นะคะไก่สุพรรณนะคะฟอร์มกอจ้ะ
ไม่ได้
ไก่สุพรรณนะคะมีเป็นฟอร์มกอนะคะมีสองฟอร์มกอค่ะฟอร์มกอละเจ็ดสิบบาทจ้ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ต่อมาเป็นหนุมานหักด่านค่ะ เอฟ ซี นี่สวยๆเลยนะคะเจ็ดสิบบาทนพเก้าด่างแบบนี้ขายเท่าไหร่จ้ะป้าเขียวเจ็ดสิบบาทจ้ะโอ้โหมาแล้วค่ะด้านนี้ องค์หญิงอนัญญา
องหญิงเตือนตาเตือน
อ๋อเตือนตาเตือนใจ เจ็ดสิบบาทนะป้าเขียวนะเจ็ดสิบบาทค่ะ เศรษฐีสุพรรณล่ะ หนึ่งร้อยบาท อ๋อเจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะเจ็ดสิบบาทนะคะ เอฟ ซี คะมีนี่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 ได้ไปสองต้นทุกกระถางนะคะโอ้อันนี้ อันนี้มีต้นเดียวนะคะกัดสีแบบนี้มีต้นเดียวนะแต่อันนี้ ยังไม่กัดสีเท่าไหร่ได้ไปสองต้นนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทหมดนะคะเศรษฐีสุพรรณ และอันนี้ไก่แก้วมาลัยทองใช่ไหมป้าเขียว
ไปขายร้อยนึงอะรอบ
หนึ่งร้อยบาทนะคะไก่แก้วมาลัยทองหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี ป้าเขียวจำชื่อไม่ได้เนาะอันนี้ก็นี่นะคะลูกเขานี่นะคะเขาจะออกด่างๆแบบนี้นะคะใบใหญ่แบบนี้เลยนะ เจ็ดสิบบาทนะคะเนี่ยนะเจ็ดสิบบาทจำชื่อไม่ได้เลยเนาะเนี่ยอันนี้มันจะเหมือนชูชกก็เหมือนนะแต่หนูก็ลืมชื่อเหมือนกันแต่มันไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะไม่ใช่ชูชกนะ
อืม
แต่ถ้า เอฟ ซี จำชื่อได้ก็มาบอกป้าแมวกับป้าเขียวบ้างนะคะ
เออเขาสวยนะที่แรกคิดว่าจอมทัพแต่มันไม่ใช่
เออ คิดว่าไม่ใช่มันเหมือนคล้ายๆชูชกอ่ะ
ใบเขาหนามากเลย
อืมใช่นะคะแต่นี่ไม่ใช่ชูชกนะคะแต่ว่าคล้ายเนาะถ้า เอฟ ซี เอาไปเปรียบเทียบดูก่อนแล้วมาบอกป้าแมวกับป้าเขียวบ้างนะคะเอาไปต้นละเจ็ดสิบบาทจ้า มีทั้งหมดอยู่สามต้นนะคะนี่นะมีสามต้นจ้าอันนี้เขายังยังไม่ยังไม่เต็มที่นะคะยังไม่เต็มที่จ้า แล้วมาต้นนี้อันนี้เป็นกวนอูหรือมัสสุหรีเนี่ย กวนอูนะคะ กวนอู กวนอูห้าสิบบาทใช่ไหมป้าเขียว กวนอูห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะ วันนี้ป้าเขียวก็มีบอนสีมาแบ่งแค่นี้เองค่ะ เอฟ ซี ที่เหลือกำลังทำเป็นฟอร์มแล้วก็จะมาแบ่งขายให้ เอฟ ซี นะคะ ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ แม่แม่คะ บอกแม่แม่ต่อนะจ๊ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ป้าแมวด้วยนะคะ แล้วพ่อพ่อท่านทุกท่านทุกคนด้วยเนาะ ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามป้าแมวตลอดมาเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆบ้านป้าเขียวจ้า สวัสดีค่ะ